สวัสดีเพื่อนๆนัก trader ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเทรด ห้า นาที ใน Time Frame หนึ่ง นาทีเหมือนเดิม ทุน หกสิบ เหรียญ ไม้ละ ยี่สิบ เหมือนเดิม ถ้า สอง ไม้ติดหรือ สาม ไม้ติดก็จบงาน นี่อันนี้ก็ มีสองแท่งติด แดงสองแท่งติดอยู่ใต้เส้น เอช เอ็ม เอ ห้า เส้นสีขาว แล้วก็ แท่งที่สองก็อยู่พ้น เส้นสีน้ำเงิน เอช เอ็ม เอ สิบ ก็เลย จัดลง ห้า นาที อันนี้เป็นดิจิตอล ดิจิตอล แต่ว่า ผมกด ดูเวลาแล้วเออมันมันตรง ห้า นาทีพอดี ตรงล็อก ห้า นาทีมัน ตรง ห้า นาทีพอดีก็เลยกด ห้า นาที ก็เลยเล่นในดิจิตอลได้ ปกติจะ ถ้า ห้า นาทีผมจะเล่นใน binary ในช่วงที่มันมี เปอร์เซ็นต์เยอะๆ ผมก็พยายาม เอาอะไรเข้ามาเพิ่ม เอา indicator ต่างๆเข้ามาเพิ่ม แต่ว่าสูตรพยายามเอาเล่นสูตรเดิม คือเล่นตามเทรนตลอด ขอให้มีสองแท่งติดกัน ก็ถือว่า โอกาสที่จะไปตามเทรน โอกาสที่จะไปต่อ ก็มีเยอะ จะไม่เล่นสูตรอื่น พยายามจะเล่นแบบ ถ้าเอาอะไรเข้ามาเพิ่มก็ จะเล่นแบบสูตรเดิม เพราะว่า ผมกลัวแบบเหมือนผมแต่ก่อน ไม่ว่าเห็น สูตรนั้น อ้าว เห็นพี่คนนั้นเอาสูตรนั้นมาให้ดู เออ สูตรนี้โอเค แล้วก็ไปสูตรนั้นแล้ว ไปเล่นเทคนิคนั้นแล้ว ทั้งๆที่เทคนิคนี้ก็ยังไม่เก่งนะ บางเทคนิคก็ เล่นแบบ ได้กำไรสักพัก ออกไปสักพัก อ้าว ขาดทุนซะแล้ว ก็เลยคิดว่า เออ มันไม่ใช่แล้ว ถ้าพิจารณาดูดีๆ ก็เราไม่ได้เอาตามสูตร เราไม่ได้ฝึกตามสูตรนะ เราอันอาจจะคิดว่า เออ มันน่าจะเข้าสูตรนี้นะ ตัวนี้น่าจะเข้าสูตรนี้นะ เรา มีหลายสูตรเกินนะ แล้วก็คิดไปสูตรนั้นสูตรนี้ ก็เลยทำให้พลาดได้ ก็เลยไปสูตรใหม่ตลอด นี่สำเร็จ สองแท่ง แล้วก็แต่ว่า มันก็อยู่ใน ช่วงกลับตัวพอดีไง ถ้าอยู่ใกล้เส้นก็จะขาดลอยกว่านี้อยู่ใกล้เส้น บี บี คล้ายๆว่ามันมันไต่เส้น บี บี มันก็จะไหลตามเทรนสวยกว่านี้ โอ้มาดูห้านาทีแล้วมันเป็นแบบนี้ มันก็เลยเสียวๆเสียวๆหน่อย ลองมาดูห้านาทีก่อน อืม นี่ถ้าเห็นสองแท่งติดใน ใน time frame หนึ่งนาทีแล้วถ้ามาดูห้านาทีเห็นเป็นเหมือนกันนี่ยิ่งดีเลย ใน time frame หนึ่งนาที time frame สองเอ้ยกับห้านาทีนี่มันไปในทางทิศทางเดียวกัน ยิ่งแม่นกว่าเดิม ตอนนี้ผมกำลังฝึกตัวนี้พยายามมาดู time frame ห้านาทีก่อนก่อนเข้าถ้าเล่นแบบเผื่อห้าแท่งนะ ผมจะมาดูห้านาทีก่อน ตัวนี้เมื่อกี้ time frame ห้านาทีมันเป็นแบบสองแท่งแท่งที่เข้าแท่งที่สามก็เป็นแดงลงมา ตอนนี้มันกำลังย่อขึ้นไป รอให้มันย่อขึ้นไปสักพักก่อน จะย่อขึ้นอีกไหม จะถึงเส้นขาวไหม ช่วงโควิดแบบนี้ก็ขอให้เพื่อนๆแบบไม่ต้องใจร้อนแบบไม่ต้องโลภมาก ถ้าย่อขึ้นไปอีกก็จะกดลง เหลือเวลานาทีนาทีกว่าๆสองนาทีประมาณนี้ ย่อให้ไหม คนที่ยังไม่มีบัญชียังไม่เคยเล่นก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปผมได้นะครับใต้คลิปนี้แล้วก็ฝึก เก่งๆแล้วก็ค่อยลงเงินจริง กำลังจะลงมา time frame หนึ่งนาทีกำลังจะลงมา ในห้าวิกำลังโอ้ห้าวิกำลังเส้นกำลังตัดกันด้วย มีสองแท่งใต้เส้นพอดี ต้องมาลุ้นกันแล้ว นาทีกว่าเหลือ เหลือนาทีกว่าๆผมพยายามเล่นกลัวเพื่อนๆที่มือใหม่ กลัวจะมาดูแล้วเห็น เพื่อนๆที่กำลังติดตามผมกำลังที่ เพื่อนที่กำลังฝึกตาม ก็จะได้ฝึกสูตรเดิมๆจนเก่ง โดยไม่ต้องเปลี่ยนไปสูตรนั้นสูตรนี้เดี๋ยวไม่เก่งสักสูตร ผมก็เลยพยายามเล่นแบบสูตรเดิมๆถ้าเอา indicator ตัวไหนมาเพิ่มก็จะเน้นแบบเล่นตามเทรนด์เหมือนเดิม มาลุ้นกันแล้ว ว่าห้านาทีนั้น มันจะปิดแดงไหม ถ้าเราเห็น สองแท่งแต่สองแท่งติดกันแต่ มาเห็นช่วงนั้นก็โอเค แล้วก็ไปเปิดห้า time frame ห้านาทีแล้วเห็นสองแท่งแรกๆก็โอเคเลยจะสวยกว่านี้ เฮ้ย อย่าทำให้ใจหายเนอะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์โอเค สำเร็จ โอ้เป็นโดจิเล็กๆ หนึ่ง สอง แล้วก็เป็นโดจิเล็กๆก็เลยเสียวๆหน่อย โอเคครับก็ประมาณนี้ขอถอนละ ไม่ไปต่อละ นี่ก็พันกว่าบาทแล้วสวัสดีครับ
ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ กดตรงนี้ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับ
หรือจะดูคลิปอื่นซ้ายหรือขวาตามที่ท่านชอบเลยครับคลิกเลยครับ